สวัสดีเด้อจ้าพอกันอีกแล้วเนาะก,ก,กับเอ้ยตุ๊กตาผาฝันจอดเหลือพี่นาดีอันอยู่เมืองแอมเดนค่ะอยู่ประเทศเยอรมันนี่อยู่ท่าเหลือนอนอยู่นี่คืนนึงอันนี้ท่าเหลือที่จอดเนาะเมืองงามค่ะเมื่อวานนี้ก็ไปย่างกาแฟนก็ ข้างหลังนี่ค่ะข้างหลังมันเป็นนั่นเซ็นเตอร์นะคะเด้อศูนย์ใจกลางเซ็นเตอร์หลังตึกอันนี้แล้วก็มีท่าเรือมีมิวเซียมนะคะทางนี้แต่ว่าเออโบได้ถ่ายเมื่อวานเพราะว่ากองเอยอันชาร์จแบตอันมันมืดค่ะก็เลยโบได้ไปถ่ายโบได้ไปถ่ายก็เอาเผาย่างไปเทื่อเดียวเนาะค่ะเนาะโบได้ไปย่างรอบสองก็เลบบยโบได้อันนั้น แต่ว่าบรรยากาศก็กสดชื่นค่ะงามตาท่าเรือทางหลังทางหลังนี้ก็เป็นอีกท่าเรือนึ่งเนาะค่ะเนาะมันก็มีการนันร้านอาหารสรสโรงอันทัวรลิตเยอะวางังนเด้อปะเมืองท่องเที่ยวนนเนาะค่ะเนาะเมืองน่านน้ำเมืองท่าเรือคนก็นย่างออกกําลังกายด,ดีดีเด้อค่ะ อันนี้ก็เมืองเอมเดนค่ะวันนี้ก็น่ะไปเมื่อนี้น่ะไปเมืองโอเดนซาแต่ว่าก่อนน่ะไปนี่น่ะเอาเรือพี่นาดีเข้าไปอันล่องเรือนำรอบเมืองของเมืองเอมเดนสักคนประมาณ4กิโลเมตรอันรอบตัวเมืองเห็นแฟนเอ่อยบอกล้วจากนั้นก็น่ะอันต้องผ่านเขื่อนนี่นะคะไปนี่ก็ต้องไปเข้าเขื่อน4ประตูนะะเนาะค่ะเนาะ เขาเขื่อนสี่ประตูก็เลี้ยวไปทางอันบักโบดบักโบดนี่งซ้ายไม่นู้ค่ะก็นแล้วมอนที่เข้าไปนน้ำล่องน้ำล่องน้ำของตัวเมืองเอ็มเดนหลังจากนั้นออกมาเธอยก็มาทาเคลื่อนเขื่อนพันก็เปิดเธอเนาะค่ะเนาะเขื่อนเขื่อนพิเศษอยู่เด้่ค่ะเขื่อนพิเศษเพราะมันสี่ประตูส่วมากที่สามประตูที่เห็นอยู่เนาะเนาะสี่ประตูนี่ก็ก็ยังโบเด้ไถ่ดอกค่ะเมื่อวานนี้พักกันย่างไปก็คือว่าย่างแล้ว่ายพันมันสั้นเนาะค่ะเนาะ มันมันเหา่าพวกกองขากองเ,เอวยมันธรรมดาขากองกาแฟนเอวยก็มาซ่อมเอพ่อค่ะเพราะมันตกอาทิตย์ก่อนมันตกกบได้ไซสไปหลายมือ้อก็ถ่ายก็เลยถ่ายแต่ว่าเวลาที่เหา่าอันเอวยนั่งอยู่เสียค่ะนั่งหรือว่าอันบได้อันเคลื่อนไหวถ้าไปเคลื่อนไหวก็ไปถ่ายก็ตก